สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์วันนี้อยู่ที่อาคารพาณิชย์นะครับ ซอยจรัญสนิทวงศ์ 67 เป็นการรีโนเวทนะ ต้องบอกว่ารีโนเวทนะครับ เป็นบ้านที่อยู่มาแล้ว 30 ปีนะครับว่ารีโนเวทหลังบ้านทำห้องครัวหลังบ้านเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่บนกลางถนนเลยนะครับ มีเส้นปะเส้นเหลืองเรียบร้อยนะครับ รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา เป็นหน้างานที่ค่อนข้างยากนะครับ อีกหน้างานหนึ่งนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยไปทำที่ตึกแถวนะครับ อยู่ตรงติดกับเอเชียทีคนะครับ ถนนเจริญกรุง อันนั้นน่ะยากเช่นกัน เข้าไปตอกไมโครไพล์เลย จะต้องเข้าไปตอกตั้งแต่ตี 4นะ ก็คือหลบจราจรที่มันคับคั่งที่มันติดขัดนะครับ อันนี้ ยากน้อยลงมาหน่อยนึง แต่ก็ยังมีรถสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับ ในการวางของในการสต็อกของต่างๆเนี่ยเราจึงต้องมาเช่าโกดังตรงนี้นะครับ
Okay.
ซึ่ง ของเราก็จะอยู่ในโกดังตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อเป็นอิฐต่างๆนะครับ ก็มาเช่าโกดังอยู่ ซึ่งถนนหน้าบ้านนะนี่คือถนนหลวงเลยนะครับ ค่อนข้างแคบนะไว้รถมาอีกแล้ว นะครับ ต้องบอกว่าถนนหลวงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแคบ จึงไม่สามารถวางวัสดุก่อสร้างไว้ที่ตรงถนนหลวงได้นะครับ วางไว้หน้าบ้านก็ไม่ได้ วางไว้ในตัวบ้านยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่ ถามว่าในตัวบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาเดินผ่านแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่างานรีโนเวทเราก็รับ แต่งานรีโนเวทผมบอกนิดนึงนะครับ ทุกๆท่านจะราคาค่อนข้างสูงกว่างานต่อเติมใหม่นิดนึง อันนี้ผมแจ้งผ่านทางคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าการกระบวนการในการทำงานจะยากกว่า อุปสรรคจะเยอะกว่า ข้อจำกัดจะมากกว่านะครับ อย่างนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงตามมาครับ ต้องบอกว่าเราก็ต้องค่อนข้างจะระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในการที่จะก่อสร้างเนาะแล้วพูดถึงรถที่เราจอดเนี่ยก็ต้องแบบ เบียดนิดนึงนะครับ
Okay.
ดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะแต่เราก็ทำได้เช่นกัน เราไปดูกันว่าเป็นยังไงหน้างานจริงกำลังทำอยู่ด้วยตามมานี่นะครับ อย่างที่เดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ มีผู้อยู่อาศัยแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า บ้านของคุณลูกค้าเนี่ย30 ปีแล้วอายุค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็จะต้องเดินผ่านกลางตัวบ้านเข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นอยู่ไปด้วยนะครับทำไปด้วยได้นะครับ แต่เราต้องคุยกันให้เข้าใจที่ว่า คือท่านเจ้าของบ้านต้องเข้าใจว่างานต่อเติมเนี่ยหรือไอ้พวกนี้มันต้องมีเสียงต้องมีฝุ่นเป็นเรื่องปกตินะครับ ในส่วนที่เราจะ protect ให้เราก็ protect ให้เต็มที่เช่นทางเดินอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการปู blue sheet ให้นะครับเป็นสีฟ้านะครับ เพื่อที่จะ protect พื้น protect อะไรนะครับ มาถึงในส่วนตรงนี้ที่เราทุบทิ้งนะครับ
Okay.
ต้องบอกว่า ส่วนตรงนี้เราเอาไม้อัดนะครับ มาปิดให้นะครับ จะสังเกตนะ เรายึดตะปูติดรอบเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นผนังเดิมนะครับ ถามว่าไม่ทุบทิ้งได้ไหมต้องตอบเลยว่ายาก ต้องตอบว่ายากนิดนึง เพราะว่าเวลาจะเอา เสาเข็มเข้าไปลงนะครับ จึงจำเป็นต้องมีพื้นที่นะครับในการเดินนี่นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ในการที่เราจะทุบออกเนี่ย เราจึงจำเป็นต้องเอาพวกไม้อัดอะไรพวกนี้มา protect นะครับ เพื่อที่จะปิด นะครับ ไม่ให้คนที่อยู่ข้างนอกหรืออะไรที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเข้ามาในตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งเนาะก็คือปิดแม้กระทั่งมุมบันไดตรงนี้เลย ปิดหมดเลยนะครับ protect ไว้หมดเลย ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ เราจึงต้องทำประตูนะครับ เพื่อที่จะเปิดเข้าเปิดออกได้ด้วยนะครับ ประตูนี้ก็ มีการที่จะนะครับเนี่ยสามารถปิดได้นะครับ เวลาช่างกลับบ้านแล้วก็ปิดได้ protect ได้ครับมาติด blue sheet อาจจะยากนิดนึงเห็นไหม นะครับ ปิดแม้กระทั่งตีนประตูเลย ตีนประตูก็ มีไม้อัดกั้นอีกนะครับ เดี๋ยวพวกแมลงสาบพวกหนูมันจะเข้ามาในบ้านนะเพราะบ้านเขาอยู่อาศัยแล้วนะครับ ก็ต้องป้องกันอย่างดีเนาะอย่างตรงนี้นี่ก็ เห็นไหมฮะก็คือด้านบนมีคนสูงอายุมีใครอยู่นะครับ ก็ต้องป้องกันนะครับอย่างที่ผมเรียนทราบ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่าว่าเป็นยังไงตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่หลังบ้านแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นงานรีโนเวทนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าผนังเดิมของเขาเนี่ยนะครับปูกระเบื้องแล้วนะอย่างตรงนี้นี่ปูกระเบื้องแล้ว แล้วก็เราก็ทำการทุบนะครับ แล้วก็ต่อผนังขึ้นมาใหม่ โดยใช้อิฐมวลเบานะครับ อย่างมุมนี้ก็เป็นช่องชาร์ปเดิมนะครับ ที่มีการปูกระเบื้องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ทำการก่ออิฐนะครับ เสริมใหม่ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ก็คือผนังเนี่ย น่าจะเป็นผนังที่เขาก่อมาดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ขึ้นผนังใหม่ เราจะไม่ทุบผนังเก่าออกนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้รั้วนะครับรั้วบ้านเนี่ยเสียหายได้นะครับ เพราะว่าบ้านลูกค้าจะติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นอยู่ด้านหลังนะครับ เมื่อมีการทุบเนี่ยมันจะเกิดแรงกระทบกระเทือนไปยังบ้านอื่นนะครับ จึงทำให้อาจจะเกิดความเสียหายแล้วก็สูญเสียมากกว่านะครับ ก็ล่นนะครับผนังออกมาประมาณ7เซนนะครับ ก่อใหม่ดีกว่า เราจะก่อตั้งแต่พื้นเลยนะครับ ก็คือ ไล่ก่อตั้งแต่พื้นขึ้นไปข้างบนเลย จะประมาณนี้นะครับ การก่อผนังนะครับ เราจะก่อนะครับ ทั้งหมดก็ 3 ด้านนะคือ 1 2 3 ก็คือปิดผนังเก่าใหม่หมดเลยนะครับ โดยรอบ เนาะอุปสรรคหน้างานเนี่ยผมเรียนตามตรงว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างง่ายๆเลยนะครับ คุณมองไปด้านบน ปกตินะครับ คุณจะเห็นแล้วว่าท่อน้ำเนี่ยท่อน้ำสีฟ้าคุณเห็นไหมท่อน้ำดีสีฟ้านะครับ ท่อน้ำดีตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเราจะเดินใต้พื้นนะครับ งานที่เราทำเนี่ยเราจะเดินใต้พื้น แต่ว่าท่อน้ำดีตรงนี้นะครับ เราจำเป็นต้องเดินใต้หลังคาหรือ บนฝ้านะครับ เดี๋ยวจะมีฝ้าปิดซ่อนท่อน้ำเนื่องจากอะไร เนื่องจากระบบน้ำของเขาเนี่ยไปอยู่ตรงนู้นนะครับ เราจึงจำเป็นต้องจ้ำนะครับ น้ำจากตรงนู้นเนี่ยมาเพื่อเข้าระบบนะครับ ที่มีท่อน้ำทิ้งมีท่อใหญ่ๆนะครับ มีท่อเล็กๆปนกันหมดนะครับ ก็คือเราต้องเดินระบบน้ำใหม่นะครับ เพื่อที่จะจูนและปรับใหม่นะครับ ตรงนี้ท่อเป็นท่อใหม่หมดเลย เราซื้อท่อใหม่มาหมดเลย แล้วก็เดินเข้าไปในตัวบ้านด้วยอย่างมุมนี้ แล้วก็ทำการเจาะผนังบ้านของคุณลูกค้านะครับ เพื่อที่จะนะครับ เข้าไปยังในตัวบ้านนะครับ เนาะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ตอนแรกเนี่ยผนังตรงนี้เราก็ทุบทิ้งใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นไม้อัดของเรานะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องโปรเทคให้กับคุณลูกค้านะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้อยู่อาศัยได้นะครับ ก็คือรีโนเวทไปด้วยอยู่อาศัยไปด้วยนะ โอเค เรื่องท่อน้ำนี้ยังไม่จบแค่มุมนี้นะคุณ ยาวมาถึง นี่เลยนะครับ ยาวถึงตรงนี้เลย นะครับ ต่อ ขึ้นบนนะครับ อ้อมตรงนี้ทางน้ำปั๊มน้ำยังอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะท่อเดินระบบคือแบบเต็มไปหมดเลย มีระบบบนระบบล่างติดตัวหลังคา มีการใส่ข้องอข้อต่อก็คือ จัดระบบให้แบบพร้อมใช้งานเลย ที่สำคัญที่มันปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้คือ เวลาลูกค้าเนี่ยที่เป็นงานรีโนเวทนะครับ เขาจะต้องอยู่อาศัยทุกวันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ย้ายบ้านอยู่ที่อื่น ดังนั้นอยู่ไปด้วยรีโนเวทไปด้วยทำได้ ยากไหมยากแต่เรามี โนว์ฮาวเรามีประสบการณ์ นะไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับ เราจัดการได้ที่ผมเรียนทราบคือความยากของมันคือนี้ คุณดูสิ อันนี้คือแขวนลอยนะคุณ เราไม่ได้วางพื้นนะ อันนี้เราแขวนด้วยเชือกนะครับ คุณ เราแขวนด้วยเชือก ไปยันบนหลังคาเลยเห็นไหมแขวนอยู่บนแปหลังคาเลย แขวนอยู่บนคานหลังคาเลยนะ ในส่วนนี้นะครับคุณ เราจำเป็นต้องให้ปั๊มน้ำเนี่ยทำงานได้ โดยที่มันลอยอยู่บนพื้น มีบางคนสงสัยว่า ปั๊มน้ำอันนี้มันลอยอยู่บนพื้นจะทำงานได้จริงไหม ได้จริงนะครับ นี่เบรกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เบรกเกอร์อยู่ตรงนี้ ไฟมีไฟเข้าตรงนี้เลยนี่ ไฟเข้าตรงนี้ น้ำเข้าตรงไหน น้ำตรงนี้ออก ตรงนี้เข้า มีครบหมดเลยคุณ นะครับ มีน้ำออกน้ำเข้าครบหมดเลย และบางท่านถามว่าทำไมทำพิสดารยังทำไมต้องแขวนไว้ด้วยนะครับ ผมเรียนตามตรงนะครับ การ renovate นะครับ เราทำตั้งแต่พื้นเลยนะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ใต้ดินเลย ถ้าผมมุดลงไปทำข้างล่างได้ผมจะมุดไปให้ละนะครับ ใต้ดินคือเราลงเสาเข็มใหม่ ฟังดีนะ เราลงเสาเข็มใหม่ดังนั้น พื้นทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถเอาอะไรไปวางได้ จะต้องทำพื้นก่อน และตอนที่ทำพื้นเนี่ยความยากของเขาคืออะไรรู้ไหม ลูกค้าจะต้องใช้น้ำด้วยโดยที่มีปั๊มน้ำไม่งั้นปั๊มไม่ถึงชั้น3เอ้ยบ้านเขามี4ชั้นอะปั๊มไม่ถึงชั้น4เอา ถามว่า ทำยังไง ก็จะต้องใช้ปั๊มน้ำตลอดทุกวัน พื้นก็ยังไม่ได้ทำวางที่พื้นได้ไหมไม่ได้ อันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนสับเปลี่ยนนะ ตอนที่เรายังไม่ได้มีหลังคาเพื่อแขวนปั๊มน้ำนะครับ เราก็ทำการ เอาวางปั๊มไว้จุดใดจุดหนึ่ง เพื่อที่จะทำพื้นให้เสร็จ พอทำพื้นยังไม่เสร็จดี พอมีโครงหลังคาแล้วเราก็เอาปั๊มเนี่ยแขวนไว้บนหลังคา เพื่อที่จะทำงานพื้นให้เสร็จก่อน นะครับ งานพื้นเราก็ต้องทำงานบนฝ้าเราก็ต้องทำดังนั้น ท่านเจ้าของบ้านก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟด้วยนะครับดังนั้นอุปสรรคเนี่ยมันมีมาอยู่ตลอด ให้เราแก้ไขอยู่ตลอด งาน renovate อย่างที่ผมบอกตอนต้นก็คืออุปสรรคมันเยอะนะครับ ในส่วนของตรงนี้อยากให้ท่านเจ้าของบ้านเข้าใจ แล้วก็อะลุ่มอล่วย ปรับตัวจูนกัน แต่ท่านใดบอกว่า renovate ใหม่หมด เดี๋ยวกระผมจะย้ายออกจากบ้าน คุณอยากทำทำเลยทำเลย อย่างเงี้ยแหละโอ้โหผมชอบมากเลย ง่าย แต่ถ้าถามว่ายากชอบไหม ยากผมก็ทำให้ได้นะครับ ความยากทุกคนไม่ชอบอยู่หรอก ไม่ชอบอยู่แล้วอันนี้ผมบอกตรง แต่เราก็เต็มใจจะทำให้ได้นะครับ โอเค เรื่องระบบเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ผมไม่ได้อยากจะลง detail ลึกนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วกัน แต่อยากให้ดู before after ไว้เยอะๆนะครับ การที่ before after เยอะๆเนี่ยนะครับ จะทำให้คุณได้เห็นผลงานของเราอย่างแท้จริงว่าเราทำจริงจบจริงไม่มีทิ้งงานนะครับ
Okay.
มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะที่เป็นประตูเหล็กนะครับ มีปลั๊กไฟฝังผนังด้วยอะไรด้วย คือมันเป็นงานเก่าของเขาอะนะครับ แต่เราจะทำให้มันออกมาดูดีนะครับ จบงานเป็นยังไงนะครับ ความคืบหน้ายังไงอัปเดตกัน เดี๋ยวติดตามสำหรับ อาคารพาณิชย์ตึกแถวนะครับ รีโนเวทซอยจรัญ 67 นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครได้ความรู้ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามกด Subscribe และถ้าอยากต่อเติม add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ID Line @stcon หรือโทรมาที่เบอร์ 088 1044 888 โทรได้ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะ ไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆ สวัสดีครับ